เอาไปเพิ่นจังเมื่อนก่อน
วันดีที่ดู
สวัสดีครับคุณรู้จักบาทครับอันยัด
ครับเองบ่
แม่นครับครับเอง เราก็เดินทางไปศรีสะเกษแล้วศรีสะเกษก็สิกลับบ้านเพราะว่ามันว่างตรงนั้น
นักร้องนี่คือบริเสียมาสู
อายไหมนี่ไอ้สาธิตเด้นี่
ว่าเสือไหม น้องสกายเป็นไงบ้างเมื่อคืนลูกกับการร้องเพลง
การ
คือยังหายคือยังน้ำตาซึม
กับเที่ยวอยู่ครับกับเจ้าของกัน ตอนซ้อมครับอันนี้มัน แต่ว่ากับเต็มที่แล้วครับ มันกะดีกับทำลายกำแพงความที่ว่าบ่กล้าเฮ็ดแล้วก็บ่คิดเฮ็ดก็คือจูบจริงครับก็เลยพูด จูบอีหลีเมื่อคืนครับจูบอีหลี
แต่คนก็เขินนะคนก็ฟินนะ
เห็นเอาลิ้นออกมาอยู่ขึ้น
เอาตอนซ้อมได้จูบมันเลือกจูบเล่นเลย
ไม่ ไม่ได้จูบครับตอนซ้อมไม่ได้จูบ
คือมันก็ซ้อมจูบเลย
แม่นครับ
เป็นการจูบ
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดมุมกล้องเอาครับก็เลยว่า
มันก็ผสมจริงเนาะ
แม่ครับก็เลยเอาก็เอาเลย
แต่คนกินทั้งหอยนะ
เออผมก็จะ
ยังบอก
ฝึกอันนี้เป็นการจูบผู้ชายเฉลี่ยกันบ่
แม่นครับ
เออคะแนนจูบคะแนนประเดิมแล้วก็จะได้ประเดิมรู้อยู่หรอก บทต่อไป
แสดง นั่นก็เลยคิดว่า ก็เลยคิดถึงคำเหมือนครูคุณบอกว่า
ว่า
เราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้ทุกอย่าง
ถูกต้อง
นะครับก็เลย เอาจังไหนก็เอา
เราเป็นดาว ดาวที่แปลว่าอะไรทุเรียน
ดาวมีแบบเบิ้งครับ
ทุเรียนคือเหมียนในซัว
นี่นะตี มันกับพ่อเรียนมาครับ
เตียทุเรียนมันบุกมันอะไรไม่นี่
เดี๋ยวผมไปเก็บของ
เพิ่มมาเนี่ยบ๊ายบายเอารถเองแล้วก็
ได้ครับแล้วก็ไปศรีสะเกษแล้วก็ไปกลับบ้านครับ
บัวอัน
เขาต้องอยู่
เขาบอกเรียงมันสู้บอสมากเลยเขาสู้ต่อ
เดี๋ยวเบาตัวอย่างเบา
ไปเหยียบหัว ว่าไป เยอะว่า รักฐานนี่เลย
อันนัตตี้ถามให้รู้ว่า ห้อยหน่อยเนี่ยทายอันไหนเสียทายเลยนะ เสียทายไป
นี่เราเต้น
บ่เห็นไปหาลูก
ไม่เกี่ยว
โอ๊ยฝนตกแห้ง มึงได้กินผู้เดียวเด้อก็ได้ไปใส่ซอนกลางเด้อ
พี่บอก อัน พ่อหน่อยให้ไปทุเรียนเลย โอ้ทุเรียนอะไร
นัตตี้เออประสาทมึงเนาะ
แคบหมู แคบหมูพ่อหน่อย ให้ได้ไหนก่อน
วันนี้กินคนเดียวนะ ไม่ได้กินข้าวร่วมวง ก็เลยกินลุยได้คนเดียว
กินมาหน่อยได้ไหม กินมาหน่อยได้ไหม อ๋อ ร้อยแล้วเธออยู่ตอนนี้199
ใครถึงเรียก
ครับพี่
เจ้าบ่าว
มันกินเรื่องมันลง
ดีแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเจ้าขึ้นให้เขาจูบปากมาขึ้น เขาลวนลามฉันค่ะ เมื่อคืนนี้โดนลวนลาม เมนี่กี่เมา ตามภาษาคนเมาคนม่วนเลยพี่น้อง ตามภาษาคนเมาคนมวน โฮเฮกัน อยู่กันเป็นซีเป็นเศร้า เมื่อคืนในพม่าฟินขับกับพี่โนตก็เลยตอนรับเพิ่น
199ส่งฟรี199ส่งฟรี
เจ้าหอ
อ่าฮะ
มันคิดว่าเรียนตัวเดียว
ประตูเด้อ
ไปแล้วกันอีกแล้วครับพี่ไปแล้วกันอีกแล้ว
ประตูประตู
เซลเนี่ยไปแล้วกันอีกแล้ว
ประตูไป
ไปเซลเนี่ยนักบวชชิ้นจังอ่ะไปต้องการดีดี
โอ้ยไปแล้วกันอีกแล้วไปแล้วกันอีกแล้ว อะไรก่อน ไปแล้วกันอีกที ตัวปากย่างหนี
บ่ปาก
ย่างหนี
บ่ปาก นักบุญชิ้นจังไม่เป็นคู่จินคู่ไม่บ่น้อง คือเป็นละงานละงานนั่นกันดีเท เมื่อนั้นกับไปพ่อกันเมื่อนั้นกับไปพ่ออัน พี่ลี่กินน้ำยางกันอยู่สองคน ชิ้นจานนักบุญ พี่ลี่กินน้ำยางอยู่อันร้านอันหมูกระทะสวัสดแจ้ง พี่ลี่กินหมูกระทะ บาเนียน เป็นมาตั้งไทยของด้วย บาเนียน โอ้ยทิวเลียนไหม แต่ผมไปต้องการดีดี บาเนียนนัดตีเขาพยายามไปแน่ไปกินหมูกระทะ ขี่ไปจอดรถลงหัน ไปพอชิ้นจังกับอัน น้ำอูน ไปลี่กินยวน
ลูกมุ่งหลังเลย
ไปลี่กินเขาอยู่มุมลาน บัดนี้เห็นเท่า ตื่นเสะเดือดตื่น
นะพี่
ตาตีขึ้นมองกล้องมองกล้อง
โต๊ะเอาพี่ขาเอาไปลงหันเลยได้ป่ะสองอัน สองโต๊ะ
ตาตีขึ้นมองกล้องมองกล้อง
ตรง
นั่นล่ะ
One two three.
ตาที่คือมงกุ้งมงกุ้ง ฝ่าวแล้วมาหาข่อยบอส อันพอดีเพิ่นนัดอะไรนี่เอ้า พอดีนัดกันเมื่อกี้เขากับน้องกับอันกับอายพอนะ กูก็พอในถามอย่างสู ฉันก็พอในมาอย่างอยู่ ไม่ใส่ใจลูก อะไรเนี่ย ไปทางบ่ตายต้องหันเนาะ จะไม่อยากมาบอกอย่างงูเนาะ แน่มาสิบดาคนแล้วก็ได้ มาสิบปล่อยคนแล้วก็ได้ปล่อยคือเก่า สร้างบอลรถสิไปแล้วรถสิลอยเหยียบข้อลงหันเนาะเอาวางสัน แต่สิมาบอกมาบาไหล เอ
ป้าประแดกเข้าปากเลยวันนี้
ประเดี๋ยวเขาปาก คำหยากบ่มี แคบหมู ห่อหน่อย กำลังเปิดตัวขายไหมเท่าไหร่นะตี
5 ห่อ 199 บาทส่งฟรีจ้า
แคบหมู5 ห่อ199 บาท
ส่งฟรี
ปลาปวดแขนสู มึงมาดู199 บาทจบ ตรงพี่บอกจบ ตาหมูยอดไหม เป็นอย่างก็ยิ้มอย่าง ยิ้มหมูยอดกับยิ้มงง แคบหมู5 ห่อ199กดตะกร้าเลยจ้า
นี่สิบอกจูฟังอยู่ไหมเป็นแต่อย่างหัวอย่างหัว
ขันฉันบ่รักลูกนั่น มาตัวเดียวก็สิรัก ไปสิมาเฮ็ดดีน้ำลูกป่านฉัน อัน มาเมียนตอดเมียนหยังข่อยบ่เคยสร้างหรอกพี่น้องต้องข่อยก็ดับปล่อยได้สิล่ะ ขันมันอยากมาสร้างเอาไม่ข่อยเรื่องโลดลูกกัน โซเชียลมีเดียจ้า ข่อยนี่แห้งตอนรับ ไม่เห็นรักลูกเลยพะนะ ไม่ไปหาลูกเลยพะนะ ก็ลูกเขาจะว่าดื้อข่อยเป็นรักเนาะ เป็นอยู่น้ำมันปลา น้ำปลาน้ำเมีย มันเปรี้ยวเอาตอนกินอยู่ เอาตอนกันอยู่
สู้
เมื่อคืนนี้กลุ่มปิดเป็นไงบ้าง พี่น้องรีวิวเนี่ย มวนเนาะ เวทีชีวิตเมื่อคืนนี้ดีมากเลยอ่ะ มันดีแบบจนแบบอยากให้ทุกคนดู
ไม่ได้ครับเจ้าหน้าที่เสียง ฟ้านาทีโลกปีแต่ว่า
น้องก็ประแดกทุเรียนบอกนาตีก็ได้
ว่ามากระถิน
กินทุเรียนของนาตีนงกับประแดกประแดกตายไปเลย
ก็อิ่มมาก
อิ่มอยู่ดอกอิ่มเนี่ย ไอ้บัวเขาบ่เผ็ดบ่เผ็ดปะ
การหลังก็เอาไปอยู่ ให้เครื่องบอกคนตก
คือใครเดียวแท้
ฝนตกเลย
เมื่อคืนน่ะ งานแสดงคุณภาพมาก แบบ ตอนขำก็ขำจริง ตอนขำก็ขำจริง ส่วนตอน ร้องไห้ก็ร้องไห้จริง มันไปแล้วบอกกันอะไร มันไปอยู่
แล้วเราดู
ผมหัวกับ
คือหน้าไปจะลูก
ครับ
มันไปเตียง
กำลังจะไปครับ ยังไปก่อน นี่ล่ะกลับไปเอาซ่องให้บอสครับ
หึ
กลับไปเอาซ่องงานบวชมาให้บอส
ไม่ได้ละ
ตอนที่ว่า ซีแกมเล่นกับบอลอ่ะ
ได้ครับ
เหนื่อย
เดือนหน้า
เป็นซีนแบบว่า
วันที่
20บวช28
ซีนที่ผมดูแล้วผมสะท้อนใจ
เป็นงาน
เพราะเรา เติบโตมาเนี่ยเราเป็นเด็กที่แบบว่า ไม่ได้มีพ่อไม่มีแม่เราเลยเข้าใจว่า <coughs> การที่เราขาดพ่อแม่ในตอนเด็กอ่ะ มันมีผลอย่างมากต่อให้ทำให้เราเสียคน เรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรเงี้ยมัวเมา เรื่องมัวเมาเรื่องอย่างสิ จริงๆ ยิ่งตอนแบบ เขาขึ้นกายกรรมอ่ะ มันเหมือนน้องบอลอยู่ในภวังค์ของ ตกในภวังค์พะวงภวังค์อะไร อยู่ในภวังค์ ของสิ่งเสพติด โอ้ยดี ใครไม่ดูต้องดูดีจริงๆ มันดีมาก ดีจนแบบว่า ดีจนแบบว่าร้องไห้ตามหมดทั้งหอ ซี่แกม จากไม่เคยแสดงดีก็ดีไหม เป็นครั้งแรกที่น้องแสดงได้ดีมาก แล้วแบบ นางไม่หลุดเลยนะเมื่อคืน นางบ่หลุดเลย นางไม่หลุดเลย นางบ่หลุดเลย ถือว่าดีอยู่ เกินคาด ซี่แกมเกินคาด ข่อยยังไห้เนาะ ส่วน น้องบอลเนี่ยกลัวตกมากเมื่อคืน แต่มันตกขนาดโอ้ยตกบ่นอ กลัวน้องบอลตกเมื่อคืนเนี่ย แต่นางทำได้ดี จบแล้วแบบโอ้ยโล่งเลย โล่งมากคักเลยพี่น้อง เป็นห่วงไหม คือน้ำไหม ห่วงน้ำ ไทยเลยนะ ไปมา
ใช่ ไปใส่อยู่
รอบที่หาแล้วมันจะใส่อยู่
เที่ยงยังมีหาของรอบเลย
หลาย
เงินหลายนะลูกเอ้ย เงินมาไล่แปดพ่วงเก่าพ่วง
สะสมมากครับว่า เอาไปให้ย่ายเก๋ ย่ายเก๋ไปจากของใส่อีก
ย้ายแกหายตัวของใส่เด้ มึงบอก
ไปแล้วครับ
อ่า ขับรถดี
ครับ
กูอิ่ม อิ่มแล้ว